เป็นแต่นอนอิงเลงอิงเลงดีเนาะ เย็นแล้วเย็นแล้วบัดนี้
ตาบอดมาเขาสะดุ้งเขาอยู่ฝั่งหนึ่ง ตาบอดตัวบอกไปด้วย ปลาอะไร
อ้าวเบ็ดลงไปข้างล่างได้ส่วนตะปอนลงกันนะ
ลงทางไหน
นี่แหล้ว
ลอยเรือลง
ลอยเรือลงไปนี่แล้วได้ปลาเรียนนี่ปลามันบ่ขึ้นหน้าฟ้าจังซี่นี่ ส่วนตะปอนเอาเบ็ดมาลงว่าจะเข้า เปียวเรือจะเข้า แต่เรือจมกับเล่นน้ำพอดีจังเย็น
ไปทัน
นั่นโอ้ ย่ออยู่บ่เศร้าก็สิถึก
โอ้ย
มันก็ใครก็ย่อเล่นอยู่เห็นว่านั่น ใครก็ย่อเล่นอยู่
ให้กูยืนอยู่ซื่อ
บัดถึกบัดบ่ บ่ว่าสะอัน10เทื่อ20เทื่อถือง่าย ขึ้นฮอดเฮียนแล้วแต่แบบนั้นพุ่นอ้อยเต้นละปลามาละย่อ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 
เอา โยจังไหนเขาก็เอาลง
เออเอาขึ้นอีก
อุ้ย
ปลามันแล่นนั่น
หัวกูย่อ
นั่นเห็นว่านั่น
จิ๊บเอาไปจิ๊บ
<laughs>
เอาล่องเอาขึ้นเลยเต้
ปลามันแล่น ย่อถือจังหวะมันก็สวดเลยแหละ
เออ
เอา
โอ้
มันอยู่ข้างนอกกิ๊บมันอยู่ข้างนอก
มันอยู่ข้างนอก
มาเข้ามาของห้องนี้เฮา มิดอีลี
โอ้กำลังเย็นบัดนี้ ไข่เนี่ยละบัดนี้
เย็นอยู่ดิ
มันมาอย่างนี้
แต่ว่า
ใช่มันเด้อ
เครื่องสะพานนี่บ่เย็น ปลาอยู่ทางสะพานนั่นอุ้ยกำกู
คนปลาเบิ่งมันเต้น
คน
ฮะนี่เด้หนึ่งนี่
แม่พยาปอนคือประเทศตรงไปดิ
ไง
ถ้าหู้นี่ลงนี่ว่าธรรมดาเด้ปลาซ้อมหมดเด้นี่
ทางลงทางลง จัดการได้เลยเนาะ จัดการ
อ้าวเต้นเข้าป่าบัดนี้
ตัวมันอยู่ของหัว
ว่า เตือนช่วงหานี่ล่ะ แล้วมันเป็นอะไร
มันบอกกันมึงอย่ามาอย่ามาเนี่ย
มันบอกกัน อ้าวมันเนี่ย สวดใจกล่องไม่เสียงเนาะ
เออสดๆจ้าบาทเนี่ย ผันย่ามบ่อยากไทยนี่สวดดีแท้เด้ <laughs> ปลามันบ่อนน้ำ
ว่าที่
ใช่ฟัง
ปลาปลานิ่นน้ำตัวใหญ่เนาะ
รุ่นใหญ่กว่านี้เห็นบ่เมื่อวานนี้
โอ้ย3 นิ้ว2 นิ้ว ถือไปละ3ละ4
โอ้
ว่านี่ มันบ่เต้นออกคือปลาสอยเด้
มันนอนเอเล่เหรอเด้
เออ น่า
นั่นเห็นว่านั่นสอง
อ้าวมันมาว่าเดี๋ยวหอดเอา
ปลาสอย แต่มันนั่นยังสิวนหัวสุบตัวนั้นโอ้ยเฮียซะนะโอ้
ถ้าท่านมั่ง สองเส้นพอดี
สองเส้นแล้วพอดี
เฮ็ดไม่กินขาบ่มีไม้ไผ่เฮ็ดขากันเหรอวะ
อัน บ่ทันได้เฮ็ดหมู่บ้านกลับคำเนาะ
เออ
เมื่อก็ไปเฮ็ดแนวกินอีก
เด้อเจ้าของสะดุ้ง เริ่มสิ แสบตีนแล้ว
หวัง
เห็นก็ได้เลยจะใส่ทั้งคืนเนาะ
โดนๆมาย่อร่องเสร็จแล้วเอ้า
โอ้
อ้าว
พอออกจกเกีย ต้นเดียวโดดกันยังดี
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างนอกโอ้ยพุ่นกำลังมาเป็นหมู่ มันสิหลุดมันสิหลุดโอ้ยเฮียซะเนาะ
ทันมัน
เนี่ยตัวนึงนั่น
หันมาหาเตยที่ละหันมาหาอายที่ละ หันมา
<laughs> เฮียคือเก่า
นี่นี่นี่
เอาไหมอ้อย
ไปมันไปมัน ทางมัน
เอาใส่ละใส่ละ แม่นบ่หลายจุ
ปลากำลังเรียนปลากำลังเรียนอ้อย ปลากำลังเรียนเนาะนั่นสวดบ่นั่น
เออ
ปลากำลังเรียนปลากำลังเรียน
ตากูหัว
นั่นไอ้จุเนอะ
ตักมาแนวตักเออแม่มันมาเอออยู่
มันสิเฮียนะมันสิเฮีย
นั่นน่ะปลานิ่นเนาะยันบ่นั่น นั่น
ว้ายโดนออกความตัวนึง